ต้องรับการเยียวยานะ ให้ยาบำรุงร่างกายนะสำหรับน้องมานะ เห็นบอกว่าเย็นนี้จะสามารถแสดงได้ตามปกตินะ แสดงได้ตามปกติแล้ว ก็กลับมาไวๆหายไวๆนะ เด็กน้อยของสกลนครนะ อีกคนหนึ่งมานะน้อย เพชรบ้านแพงเนาะ หวัดดีบ่าวทองดำเป็นแนวใด สบายดีฝนตกบ่ทางนั้นนี่ฝนตกลิ้นได้นี่ อยู่ทางอันนี้ โคกหนองนาลุงพลนี่ฝนตกรินรินเลยตั้งแต่เช้า ฝนตกริน ฝนตกลงมาปล่อยๆนะหวัดดีน้องกบหวัดดีค่ะหวัดดีหวัดดีจ้ะ บายดี พี่อ้วน บ่ค่อยมีฝนเลยครับแม่ป้าโท อยู่ทางนี้มันละโพดระเบ้อทางเมืองวานอนนี่ วานอนนิวาสนี่ ทางนาลุงพลป้าแตนนี่ฝนตกคักๆนะ บ่มีการหยังก็บ่มีการแห้งแล้งแต่อย่างใด ไม่มีการแห้งแล้งเลยนะ อยู่ลาวบ่ค่อยมีฝนบ่โอ้สงสัย ต้นไม้มันถูกตัดหมดละมั้ง ต้นไม้ต้นตอกถูก <laughs> หักล้างถางพงเนาะ ถูกตัดหมดก็เลยทำให้ฝนบ่ถูกตกถูกต้องตามฤดูกาล แห้งแล้งเบิดทั่วโลกนะบ่แม่นแต่ลาวดอกซุมื้อนี้ แห้งแล้งทั่วโลกขนาดในไทยนี่ก็เพิ่งจะได้ดำนานะดิ ปกติจะดำแล้วนะตั้งแต่ต้นมิถุนาแต่ตอนนี้นี่ จนต้นกรกฎาคมเนาะ ยังพากันเริ่มดำนาอยู่เลยนะเป็นการทำนาที่หล้าขนาดปีนี้ หล้าหลัง ซักซ่าวัสันเถาะ ภาษากลาง ว่ายังไง ทำนาช้ากว่าปกติบ่ภาษาอังกฤษว่า late เนาะ <laughs> มีภาวะ late ก็คือสายนะทำงานสายกัน แมนครับนะคะ ภาวะโลกร้อนเป็นทั่วโลกเนาะ ไม่ใช่เป็นแต่ลาวหรือไทยหรือใครนะเป็นทั่วโลกเลยนะฝนน้อย ฝนตกน้อยนี่แหละต้นไม้มันไม่ค่อยมีในโลกนี้เนาะ มันก็เลยไม่สามารถจะดูดเอา เมฆเอาไอน้ำลงมาเป็น ฝนเนาะ ไม่สามารถดึงดูดลงมาเป็นฝนได้ นับวันต้นไม้ยิ่งน้อยลงก็ยิ่งจะแห้งแล้ง สักวันหนึ่งนะก็กลายเป็นทะเลทรายขึ้นมาโอ้ย บ่อยากพากเลยถึงตอนนั้นเนาะ ถ้าถึงตอนนั้นพวกเราก็คงไม่อยู่แล้วแหละ <laughs> แต่คงจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปเนาะที่เป็นทะเลทราย แห้งแล้งนะเหมือนอะไรทุ่งกุลาร้องไห้สมัยโบราณโน้นเนาะ เป็นทุ่งกุลาร้องไห้ มันน่าจะมีเด้ ในอดีตแล้ง7 ปีปลาย7 เดือนเขาบอกนะแห้งแล้ง7 ปีปลาย7 เดือน มันน่าจะมีอาการแบบนี้น่าจะ200 ปีครั้งหนึ่งหรือว่า150 ปีครั้งหนึ่ง แม่เพียรขอตัวไปทำงานก่อนนะครับว่างๆจะแวะมาดูครับ โอเคบ่าวทองดำเป็นอะไรน้อยอด subscribe ได้หลายละบ่เท่า ยอดผู้ติดตามได้หลายละบ่ฮอดพันละบ่ แม่บ่ได้เข้าไปเบิ่งช่องอันบ่าวทองดำช่วงนี้นะ บ่ได้เข้าไปจอบไปซ้อม <laughs> ขออภัยมณีศรีสุวรรณ <coughs> พอดียุ่งๆอยู่กับเรื่องเอกสารของลูกชายเนาะที่เสียชีวิตไป ก็เลยไม่ค่อยได้ไป ทัวร์ทาง ของช่องบ่าวดำแต่ก่อนนะไปประจำ <laughs> โอเคนะขอบคุณมากทำงานเถอะนะ เอาตามสบายตามสบายไม่ว่ากัน โอ้ยังครับกำลังได้340โอเคนะ อันบ่าวดำไลฟ์สดแล้วได้แล้วใช่บอ เปิดไลฟ์สดลองดูเด้อถ้าผู้ติดตามประมาณ100-200ลองเปิดไลฟ์สดดูเนาะ เดี๋ยวคนก็จะมาดูเรามากขึ้นนะคิดว่า น่าจะมีคนมาดูมากขึ้น ลองทำไปเด้อสู้ๆนะครับแม่ค่ะขอบคุณค่ะบ่าวทองดำเจ้าก็คือกัน ขอบคุณหลายๆ ที่มาให้กำลังใจขอบใจขอบใจ ขอบใจหลาย เป็นกำลังใจให้นะครับจ้า แม่ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าคือกันนะให้ยอด subscribe ได้สูงขึ้นสูงขึ้น แม่เพียรนะชอบไปดูช่องอันบ่าวบุญนำไปดูเผ่าตองเหลือง <laughs> บ่าวบุญนำ ชาแนลเนาะ เผ่าตองเหลืองไปชอบดูนะ ว่างๆก็ไปกดดูบ่าวบุญนำ ชาแนลไปดูเผ่าตองเหลืองบาราบุรีเพิ่นนะบาราบุรี เผ่าเดียวในประเทศลาวเนาะแต่ก็จะมีในไทยอยู่ทางภาคเหนือนะ แถวจังหวัดน่านน่าจะมีอยู่ เป็นคนภูเขาเนาะเขาเรียกว่าคนภูเขาชอบอยู่ตามภูเขาภูเขาเลากา สำหรับน้องอุ๋งอิงนะเมื่อคืนนี้การแสดงโอ้ ดุเดือดเลือดพล่านนะเมื่อคืนนี้การแสดงของน้องอุ๋งอิง แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง มันถึงพริกถึงขิงนะ มันเต็มคาราเบลนะเขาบอกนะมันเต็มคาราเบลเพราะว่า ศิลปินรับเชิญมาเป็นใหม่ ใหม่พัชรีนะใหม่พัชรี ป่าไม้มานะ โอ้เต้นกันสะเดาเวทีเลยสนั่นนะ เต้นมากจนได้รับดราม่าเนาะ แม่แม่ พ่อพ่อลุงลุงนะบอกว่ามันโพดอันนี้มันโพดมันโพนะ มันเต้นอันเด้าเด้งเกินไปนะมันบ่งาม ย่านอุ๋งอิงเอาเป็นตัวอย่างนะ บ่อยากให้อุ๋งอิงเฮ็ดแบบนั้นให้อุ๋งอิงเต้นแบบเบาๆดุกดิกดุกดิกก็น่ารักแล้ว เฮาขายเสียงเฮาบ่ต้อง ขายท่าทาง <laughs> บ่ต้องขายท่าทาง <laughs> ขายเสียงก็พอ <laughs> อุ๋งอิงเขาเสียงดีนะ เสียงเพราะเนาะฟังยามใดกะก้องกังวานมีความสุข ถ้าคืนใดบ่ได้ฟังน้องอุ๋งอิงนี่นอนบ่หลับ ต้องได้ฟังแท้แน่นอนล่ะแต่ละคืนนะ เป็นการเขาเรียกว่า กล่อมให้นอนเนาะกล่อมให้นอน ก็ทักทายกันไปเด้อในบ่ายนี้ผู้ใดเข้ามาก็ขอให้มีโชคมีชัยกันทุกคนเนาะ ขอบคุณทั้งสองท่านที่อยู่เป็นกำลังใจให้กับแม่เพียรนะ บ่ว่าสิเป็นน้องกบเนาะน้องอ้วนน้องจันยา น้องสมยงเนาะ แล้วก็บ่าวทองดำเนาะที่เขามาทักทายกันและบางคนก็บ่ได้กดไลค์กด มากดไลค์ให้ซื่อๆแต่ว่าบ่ได้แสดงตัวตนก็บ่เป็นหยังนะ ก็ถือว่ามาส่องเบิ่งกันก็ดีแล้ว เมื่อแรกนี่เขาแสดงใส่นอน้องอุ๋งอิงนะเมื่อคืนนี้แสดงอยู่ กิ่งเพชร กิ่งเพชร13บ่หรือกิ่งฟ้า13นั่นหลงอีกแล้วหม่องแสดงเขาเมื่อคืนนี่ ตอนเย็นนี้บางพลีคือว่า สวดตื่นหูเมื่อได้ยินบอสโจว่า ซื้อตั๋วกลุ่มปิดนะพรุ่งนี้แสดงที่บางพลีอะไรนี่แหละ เพิ่นก็โฆษณาขายบัตรของเพิ่นไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะปิดฤดูการแสดงแล้วน่าจะวันที่15กรกฎาคม ต่อไปก็คงแสดงอยู่แต่ในโดมเนาะที่บ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามเนาะคงจะแสดงอยู่ในที่ในทางของตนไม่ได้ออกไปไหน โอเค ก็เว้าไปตามเรื่องตามเล่ากันไปมักหยังก็เบิ่งไป ผู้ใดมักซีรีส์หนังจีนก็เบิ่งไปบ่ได้เว้ากันนะ ผู้ใดเบิ่งการเมืองก็เบิ่งผู้ใดมักบอลก็ดูบอล แต่แม่เพียรนี่ชอบดูหมอลำ <laughs> เป็นแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะตั้งแต่เด็กๆเลย แม่เพียรจะเป็นคนชอบดูหมอลำนะ เบิ่งหมอลำแล้วมันคักเด้ ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจนะ พอได้ <coughs> คลายเหงาบ้างเนาะคลายเครียดบ้าง ดีกว่าจะจมปักอยู่กับความทุกข์ระทมเนาะในหัวใจแต่ละวัน ก็จะอยู่เป็นแบบนั้นเด้อ เดี๋ยวตอนเย็นนี้น่าจะ รอบน่าจะตอนช่วงเล็กเล็กน้อยเลิกโรงเรียนก็น่าจะไปตาม ดูข่าวคราวลุงป้านะที่มุกดาหารกัน เนาะ แม่เพียรก็เลยขึ้นไลฟ์ก่อน มาแล้วสวัสดีน้องจำลองมาแล้วสวัสดีค่ะแม่เราเป็นกำลังใจให้ลุงป้านะคะสู้ๆนะคะใช่ค่ะ นี่แหละประมาณเด็กน้อยเลิกโรงเรียนนี่แหละแม่เพียรก็จะไปกดดูกดเป็นมือหงิกเลยนะ แต่ละช่องที่ YouTube ที่เขาตามลุงป้าไปเนาะ เรานี่มันอยู่แนวหลัง เราอยู่ทางเฝ้าโคกหนองนาเนาะ เราก็ส่งกำลังใจให้ไปให้กับคนที่เดินทางไปนะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน ทางที่อยู่ทางนี้ก็เสียสละนะ ที่อยู่ทางนี้ก็นับวันเสียสละเหมือนกันเพราะว่าทางนี้ก็อาจจะมีอันตรายได้เหมือนกันเนาะ เวลากองทัพเดินไปด้านหน้า ด้านหลังก็ต้องระวังเหมือนกันเนาะ คนที่เฝ้าอยู่ทางหลังก็ต้องไม่ประมาทนะ ปิดบ้านใส่ กรอย่างดีมีหูมีตามีเวรมียามเนาะ โอเคตามนั้นเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาให้กำลังใจ